หัวหน้าหายแล้ว เคยบอกแล้วว่าอันไห้นะไห้อีหลีเมื่อคืนด้วยกันเมื่อคืนก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าใครไม่เป็นเราจะไม่รู้นะคะ
สู้คักอีหลีเลยสู้กับโควิดอ่ะบ่บ่คิดว่าจะผ่านเลย บ่คิดว่าสิผ่านมาได้เลย
กับความรู้สึกที่เราเจอมากับปัญหาเยอะแยะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ปีนี้พี่น้องหัวหน้าเราบ่ค่อยได้มีเวลามาเบิ่งลูกน้อง แค่สั่งงานแล้วก็สั่งงานทางโทรศัพท์ แต่ก็ด้วย ด้วยคำที่ว่า ลูกน้องทุกคนคือ คือทุกคนเรารักใจเกินร้อย เขาหักบ้านใจเกินร้อยไหมพี่น้อง แล้วก็ ที่ว่าว่าแต่ละคนปีนี้น้องๆในทีมงานบ่ว่าจะเป็นผู้จอบผู้เพลง แล้วก็ผู้อัด ที่มาฝึกซ้อมน้องๆแดนเซอร์แล้วก็แล้วก็ เพราะว่าสิ